สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ หวยลาวพัฒนานะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ สองห้าหกหก เนาะ ตรงกับวันจันทร์นะคะ อ่ะ ก็ต้องขออภัยนะคะ งวดที่ผ่านมาให้สามเนาะ ให้สองสามนะ เน้นๆ น่าเสียดายมากเนาะ เสียดายจริงๆนะคะ แล้วให้สามสองสองสามมาสองหกสองห้านะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับสูตรนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ งวดนี้ให้เด่นเจ็ดนะ เจ็ด ตามสูตรนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าในสูตรของเรานะคะศูนย์ก็มาสองก็มานะคะแต่ ตัวเลขที่มามีเจ็ดมีสี่เนาะมีสามน่าเสียดายมากนะคะหลุดไปหนึ่งแต้มนะคะ อ่ะงวดนี้มาดูกันนะคะก็จะมีเจ็ด มีสาม มีศูนย์ มีแปด มีหกนะคะ บางครั้งก็มาแค่สามตัวสี่ตัวเพราะว่าบางครั้งก็มาย้ำกันเนาะพูดถึงว่าเนาะ อ่ะ ลุ้นกันนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ มีเจ็ดมีหกมีแปดมีสาม มีสี่ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวนะคะ แต่แอด อันนี้ตามความชอบของแอดเองนะ งวดที่ผ่านมาแอดก็ให้ตัวนี้อยู่นะคะ แอดให้ตัวนี้ สี่ตัวแอดชอบตัวนี้นะคะ แอดจับในชุดนะ อันนี้ตามความชอบของตัวเองและก็ในสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าเราจับเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะเน้นๆให้ อ่ะ อันนี้ชุดสี่ตัวนะคะตามที่แอดชอบเองนะ ช่วงนี้ฮานอยก็ไม่ได้ลงนะคะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่า บางครั้งก็คือเราทำสูตรแล้วเรานั่งพูดนั่งพูดบางท่านก็อยากแบบบางครั้ง เราไม่มีเวลาพิมพ์ตัวเลขไงคะท่านผู้ชมช่วงนี้ก็ เกี่ยวหญ้านะคะ เกี่ยวหญ้าก็ตามคลิปที่ลงไปนะคะ ที่เห็นเห็นกันเนาะ อ่าสามตัวสี่เจ็ดสามนะคะ สามตัวสี่ตัวศูนย์สี่เจ็ดสาม ชุดเดียวเลยนะคะเจ็ดสาม อันนี้ชุดเดียวที่แอดให้นะ ทุนน้อยนะ ทุนน้อยเนาะ อ่ะ อ่ะถ้าจับชุดออกมานะคะ ตามความชอบของแอดที่ เอ่อน่าจะมานะคะ ก็คือจะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามอันนี้จับให้ดูนะเจ็ดสี่ อ้าว เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะ ถ้าเราจับ จับในในสูตรเลย แต่แอดให้ชุดเดียว นะ อ่าใครชอบก็ตามนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเรา แล้วก็ตามสูตรด้วยนะคะ แล้วก็ตาม ความชอบของตัวเองด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะหวยลาวพัฒนาของแอดเรนะคะ ลงให้เร็วๆเลยนะ ตัวเลขเพราะว่าตรงกับวันที่ สิบหก ตุลานะคะ ก็ จะชนกันนะคะกับ หวยของ รัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชม อันนี้แนวทางหวยลาวนะคะ ใครชอบก็ตามเนาะ อ่ะ ให้เด่นเจ็ดนะคะเจ็ดถ้าตามในสูตรเลยก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดแต่แอดให้ชุดเดียวคือเจ็ดสามนะคะ ชุดสี่ตัว ศูนย์สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสามนะคะท่านผู้ชมอ่ะใครชอบกับแอดแอดนะคะก็ลองเอาเอ่อไปนอนฝันดูนะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามอ่ะ ระวังเบิ้ลหน่อยนะคะระวังเบิ้ลเนาะเบิ้ลก็คือตามเลขเด่นเลยนะคะ เจ็ดเจ็ด นะ อ่ะระวังเบิ้ลเนาะ